สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับรายการคิดเล่นเห็นต่างกับคำ ผกาอีกเช่นเคยค่ะ ทาง Voice ที วี ทุกๆวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์สามทุ่มครึ่งสี่ทุ่มสำหรับคืนวันอาทิตย์นี้นะคะ แขกแล้วก็คุณอาจค่ะ จะมาชวนคุยกันเรื่องหนังโป๊ต่อของขวัญวันเด็กเมื่อวาน
นะครับ <laughs> เมื่อวานนี้ต่อยอดถึงวันนี้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ กะว่าจะคุยหลายเรื่องมากเกี่ยวกับหนังโป๊นะคะ
อืม
เตรียมข้อมูลมามากมายมหาศาลปรากฏว่าแค่ตอบคำถามที่คุณคิมถามมาห้าข้อ
ใช่ ของคุณคิมนะครับ ภัทรพงศ์ห้าข้อเนี่ย
เวลาของเราก็หมดไปอย่างรวดเร็ว
พูดถึงเมื่อวันเสาร์เราตอบไปแค่สี่ข้อเองนะครับ
ตอบไปแค่สี่ข้อนะคะ สมแล้วที่มีแฟนรายการเราหลายท่านนะคะ มาโพสต์ในแฟนเพจว่า
ครับ
จะเร็วไปไหน จะสั้นไปไหนรายการจะสั้นไปไหนครับ
<laughs>
ขอยาวกว่านี้อีกได้ไหม
อืม อืม ก็เห็นใจเราด้วยนะครับว่าครึ่งชั่วโมงเราก็หืดขึ้นคอกันแล้ว
ค่ะ หืดขึ้นคอแล้วนะคะค่ะ
เดี๋ยวมาต่อคำถามสุดท้ายนะครับที่คุณคิมถามแล้วก็น่าสนใจมากว่าที่น่าสังเกตคืออุตสาหกรรมหนังโป๊ไทยที่ส่งออกส่วนใหญ่จะเป็นแบบชายกับชายเป็นหนังเกย์นะครับเพราะอะไรในอนาคตหนัง
ค่ะ ค่ะ อันนี้ ขอขัดจังหวะ
ครับว่า
หนังโป๊ไทยที่ส่งออก
ครับ
ไม่เห็นทราบเลยว่าหนังโป๊ไทยเป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมที่เราส่งออกทำเงินเข้าประเทศได้ด้วยหรือคะคุณอัด
อันนี้ก็ไม่ทราบนะแต่คิดว่ามันก็คงมีเลเวลอะไรที่แบบว่าแต่ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นนักลงทุนไทยหรือเปล่าอย่างเงี้ยเพราะอะไรในอนาคตหนังโป๊ไทยจะไปหนังโป๊โลกได้หรือไม่
ค่ะ ค่ะ คำถามที่นี้น่าสนใจนะคะแต่อย่างน้อยนะคะก็มีไม่เชิงเป็นหนังโป๊นะคะ
อืม
ค่อนข้างจะเป็นหนังการเมืองนะคะคือ
ครับ
Terrorist ซึ่ง
อืมของคุณปุ่นนะฮะ
ได้ไปฉายในเบอร์ลิน Porn Film Festival ก็ถือว่า
พรเฟส อืมเปิดศักราช <laughs> ครัวโลก
ครัวไทยสู่ครัวโลก หนังโป๊ไทยสู่หนังโป๊โลกได้เหมือนกันนะคะ
โป๊ไทยสู่หนังโป๊โลกนะครับ
แต่ กลับมาถึงที่เกี่ยวกับหนังโป๊เกย์
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยเขาบอกว่าความเป็นเกย์เนี่ยวัดกันที่ไหน
อืม อืม
คือ โลกทัศน์นะคะ
ครับ
หรือการรับรู้เกี่ยวกับความเป็นเกย์เนี่ยเป็นโลกทัศน์ที่เพิ่งจะเกิดขึ้น
อืม ครับ
เมื่อประมาณปลายศตวรรษที่สิบแปดต้นศตวรรษที่สิบเก้านี่เองคุณอัดแต่ไม่ได้แปลว่าก่อนหน้านั้นไม่มีการร่วมเพศระหว่างผู้ชายกับผู้ชายหรือไม่มีการร่วมเพศระหว่าง
อืม ครับ จะไม่มีเกย์ ครับ อืม ผู้หญิงกับ
ผู้หญิงกับผู้หญิงแต่ เรานะคะหรือว่าโลกในสมัยนั้นเนี่ยไม่ได้เรียกความสัมพันธ์นั้นว่าเป็นเอ่อความสัมพันธ์เป็นเกย์
homosexual ครับ
นะคะเช่นเอ่อ หลายๆสังคมของหลายๆบางชนเผ่าในแอฟริกาเนี่ยเชื่อว่าการที่เด็กผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยจะเป็นผู้ชายเต็มตัวได้ก็ต่อเมื่อ
อืม ครับ เนาะการเปลี่ยนผ่าน
การเปลี่ยนผ่านจะต้องรับอสุจิจากผู้ชายที่มีอายุมากกว่าอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ
ครับ อืม เป็นพิธีกรรมที่แสดงให้เห็นถึงการเป็นผู้ใหญ่เต็มตัว
หลายปีเลยนะคะเพราะฉะนั้นอย่างเงี้ยมันมันไม่ได้ตั้งอยู่บนฐานของความสัมพันธ์แบบเกย์นะคะแต่เป็นความเชื่ออีกแบบหนึ่ง
ครับ อืม ครับอืม เป็นพิธีกรรมอย่างหนึ่งเหมือนการโกนจุกของไทยอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นเพื่อการงานพิธีเปลี่ยนผ่านการเป็นสู่ผู้ใหญ่
ใช่ นะคะค่ะ ค่ะ ทีนี้ ก็มีเกี่ยวกับการร่วมเพศทางทวารหนักอีกแบบหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับการเมืองด้วยนะคะนี่เรากำลังจะออกไปจากเรื่องหนังโป๊นิดนึงแต่ใครก็เห็นว่าน่าสนใจก็อยากจะเอามาเออ
ครับ อืม ครับ อืม อืม
เล่าให้ฟังนะคะบทความนี้ชื่อภาพตัวแทนของตูดนะคะเขียนโดยอาจารย์ธเนศวงศ์ยานนาวา
ครับ ครับ อืม
เขาบอกว่า ในกระบวนการกลับตาลปัตรคือกระบวนการกลับหัวกลับหางของภาวะปกติให้กลายเป็นสิ่งไม่ปกติหรือนำเอาภาวะที่ไม่ปกติให้กลายเป็นสิ่งที่ปกตินะคะบอกว่า
ครับ อืม เป็นสิ่งปกติ
โดยทั่วไปแล้วเนี่ยชนชั้นกลางหรือว่ากระดุมพีเนี่ยเป็นฝ่ายที่ต้องการรักษาระเบียบมากกว่าที่จะล้มล้างระเบียบนะคะด้วยการแสดงตัวว่าเป็นผู้ทำหน้าที่ผู้คุ้มกฎให้แก่พระเจ้านะคะโดยที่ชนชั้นกลางในเกือบๆทุกสังคมในโลกนี้มักจะเล่นบทของพระแม้กระดุมพีจะอยู่ในกระบวนการกลับตาลปัตรแต่สิ่งที่พวกเขาทำก็เป็นการทำลายกระบวนการกลับหัวกลับหางเป็นกระบวนการกลับตาลปัตรนะคะโดยมุ่งหวังที่จะรื้อฟื้นระเบียบกลับคืนมาเช่น
อืม
กามกิจทางด้านหลังและแบบหมู่ก็คือการร่วมเพศทางทวารหนักและออจี้คือเซ็กส์หมู่ของชนชั้นสูงนั้นเป็นเรื่องที่ท้าทายและละเมิดระเบียบทางศาสนาแต่กระดุมพีก็นำเอามันมาทำให้กลายเป็นเรื่องตลก
ครับ อืม อืม
เรื่องตลกขบขันเสียเพื่อรักษาความเคร่งครัดทางเพศที่หละหลวมของชนชั้นสูงทีนี้มันเกี่ยวข้องกับการเมืองยังไงบอกว่า ความเข้มงวดของกระดุมพีต่อกามกิจจากทางทางด้านหลังนี้เคร่งครัดมากกว่าข้อห้ามจากสถาบันศาสนาเช่นอังกฤษในปลายศตวรรษที่ สิบเจ็ดนะคะศาสนาผ่อนปรนต่อกามกิจแบบนี้
ครับ อืม
และยังเป็นที่นิยมกันในหลายต่อหลายส่วนของสังคมในขณะที่ฝรั่งเศสเรื่องราวเกี่ยวกับกิจกรรมทางเพศที่ปรากฏในหนังสือและภาพต่างๆก็มีอยู่อย่างแพร่หลาย
อืมครับ
นวนิยายประเภทโป๊เปลือยบรรยายพฤติกรรมทางเพศของชนชั้นสูงว่าวันๆไม่ทำอะไรนอกจากหมดแรงไปกับการร่วมเพศซึ่งท้ายที่สุดนำนำความล่มสลายมาสู่สังคม
อืม อืม
นิยายเหล่านี้บรรยายว่ากามกิจนี้ทำกันตั้งแต่พระระดับสูง
ครับ
ไปจนถึงผู้นำของประเทศ
ครับ
คนพวกคนพวกนี้นิยมที่จะแสวงหาความสุขทางเพศในรูปแบบที่ผิดหลักศาสนา
อืม
ไม่ว่าจะเป็นการร่วมเพศหมู่หรือการประกอบกามกิจด้วยปากการร่วมเพศที่เน้นความเจ็บปวดหรือซาดิสมาโซคิสเพราะฉะนั้น
ครับ
สิ่งที่อาจารย์ธเนศพูดถึงก็คือบอกว่า ช่วงก่อนปฏิวัติฝรั่งเศสนะคะ
อืม อืม
ชนชั้นกลางนะคะรวมทั้งนักเขียนหลายคน เขียนวรรณกรรมที่เรียกว่า pornography ขึ้นมาแต่ในเรื่องราวเกี่ยวกับ
ครับใช่
pornography ไม่ว่าจะเป็นการทำ oral sex นะคะการร่วมเพศทางทวารหนักการเล่นเซ็กหมู่นะคะจะเป็นพฤติกรรมของชนชั้นสูงแล้วชนชั้นกลางก็จะเสพนะคะเสพงานศิลปะเหล่านี้
อืม ครับ อืม อืม
เพื่อที่จะบอกว่าสิ่งที่ชนชั้นสูงทำนั้นนะกำลังจะนำมาสู่ซึ่งความเสื่อม
ความวิอืมความวิบัติครับอืม
ของสังคมนะคะค่ะเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อในช่วงหน้าค่ะ
กำลังสนุกเลยนะครับ
กำลังสนุกขออ่านต่ออีกนิดหนึ่งนะคะบอกว่าด้วยเหตุนี้นะคะในบรรดาหนังสือทั้งหมดจึงอาจกล่าวได้ว่าหนังสือโป๊หรือว่า
อืม
pornography มีคุณูปการต่อการปฏิวัติเป็นอย่างยิ่งนะคะบางทีอาจจะมากกว่าหนังสือปรัชญาของนักคิดที่กล่าวกันว่ามีอิทธิพลต่อการปฏิวัติเสียอีก
อืม ครับ อืม
ในสมัยก่อนการปฏิวัติฝรั่งเศสหนังสือที่อ่านแล้วก่อให้เกิดอารมณ์ทางเพศไม่ใช่เป็นหนังสือประเภทเดียวที่ถูกจัดเป็นหนังสือโป๊เพราะหนังสือโป๊ในยุคนั้นหมายถึงหนังสืออะไรก็ตามที่สั่นสะเทือนศีลธรรมอันดีงาม
อืม ครับ ครับ อืม
และความเป็นระเบียบเรียบร้อยของสังคม
ครับ
หนังสือโป๊จึงไม่ได้มีความหมายแบบสมัยใหม่ซึ่งเป็นความหมายของศตวรรษที่
อืม
สิบเก้า
อืม
ในศตวรรษที่ สิบแปด นะคะหนังสือโป๊กินความหมายตั้งแต่นิยายอีโรติก
อืม
หนังสือต่อต้านพระ
อืมเป็นหนังสือเหมือนเหมือนหนังสือต้องห้ามอืมอืม
นะถ้า ต้องห้าม หนังสือต่อต้านพระไปจนหนังสือปรัชหนังสือปรัชญาด้วยนะคะเพราะฉะนั้นในสมัยก่อนการปฏิวัติฝรั่งเศสหนังสือปรัชญาหลายๆเล่ม
ครับ อืม ครับ
ถูกจัดประเภทไปใน
อืม
pornography หรือว่าเป็น
ครับ หนังสือต้องห้าม
หนังสือต้องห้ามนะคะและมีนักปรัชญาและนักปฏิวัติของฝรั่งเศสหลายคนเขียนหนังสือที่ก่อให้เกิดจินตนาการทางเพศเช่นเออวอลแตร์นะคะเป็นต้นหนังสือเหล่านี้นะคะรุสโซกล่าวว่าเป็นหนังสือที่ต้องอ่านด้วยมือเดียวเพราะว่าอีกมือหนึ่งต้องเก็บไว้ใช้สำหรับสำเร็จความใคร่นะคะ
ครับ อืม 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 รวมถึงปรัชญาด้วยนะครับ
อย่างไรก็ <laughs> นะคะนวนิยายที่เป็นเรื่องโป๊เปลือยนะคะมีปริมาณมากถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของหนังสือขายดีนี่คือตั้งแต่สมัยก่อนปฏิวัติฝรั่งเศสแล้วนะคะหนังสือเหล่านี้ไม่ได้มุ่งเสนอเฉพาะเรื่องราวทางเพศเท่านั้นแต่มุ่งโจมตีพฤติกรรมเหลวแหลกของชนชั้นสูงและพระโดยเฉพาะเรื่องราวของผู้หญิงชั้นสูงที่เข้ามามีอิทธิพลและบทบาทในทางการเมืองโดยชี้ให้เห็นว่าเป็นผลมาจากการที่สามีหรือผู้ชายไม่สามารถจะควบคุมภรรยาหรือผู้หญิงได้
อืม ครับ อืม อืม
เพราะฉะนั้นในฝรั่งเศสเป้าหมายที่หนังสือเหล่านี้มุ่งโจมตีได้แก่กษัตริย์และพระราชินีเช่น
ครับ
พระเจ้าหลุยที่สิบห้ากับมาดามปอมปาดัวนะคะในช่วงก่อนการปฏิวัติฝรั่งเศสเป้าโจมตีก็อยู่ที่พระนางมารีอังตัวเนตนะคะจะเห็นว่ากลุ่มผู้อ่านของหนังสือเหล่านี้ไม่ได้อยู่ที่คนธรรมดานะคะแต่เป็นนักอ่านที่มีความสุภาพเรียบร้อยนุ่มนวลเป็นสุภาพบุรุษนะคะมีเชื้อสายของชนชั้นสูงเป็นผู้มีรสนิยมก็คือ
อืม อืม ครับ อืม ครับ อืม
เป็นพวกชนชั้นกลางทั้งหลาย
เป็น noble อืมครับ
นั่นเอง พูดง่ายๆก็คือว่าในสมัยก่อนการปฏิวัติฝรั่งเศสการจะ
อืม
discredit คนชั้นสูงทำได้ด้วยการบอกว่าพวกคนชั้นสูงทั้งหลายนะคะเป็นพวกที่มีความประพฤติเหลวแหลกทาง
ครับ อืม ครับ
เรื่องเพศเพราะฉะนั้นก็เขียนนะคะบรรดาคนชั้นกลางที่มีการศึกษา
อืม อืม ครับ
แล้วก็อยากจะเอ่อเปลี่ยนแปลงการปกครองนะคะก็พาการเขียน
อืม ครับ อืม
นิยายโป๊ขึ้นมานะคะแล้วเต็มไปด้วยฉากการร่วมเพศเซ็กหมู่
อืม ครับ
หรือว่า การร่วมเพศพิสดารต่างๆของบรรดาผู้หญิงชั้นสูงแล้วก็คนชั้นสูงการเล่นชู
อืมที่พิสดาร ของมันอ่า ครับ อืม อืม
การ
เล่นชูกัน
เล่นชู้กันนะคะแล้วก็ทำให้เกิดข่าวก็สิบ
ครับ อืม อืม
นะคะความเสื่อมต่างๆแล้วก็เกิดความโกรธแค้นในหมู่ชนชั้นกลางชนชั้นล่างชาวนานะคะที่จะลุกขึ้นมาทำการเออล้มล้าง
ครับ ก็คือ อืม อืม เหมือนในเรื่องเลมิเซราบนะฮะอืม
ใช่เออชนชั้นปกครองค่ะ
ครับ อืมนะฮะ
คุณอาจมีอะไรอยากจะเสริมตรงนี้ค่ะ
มีฮะก็คือหลังจากที่พูดถึงเรื่องหนังโป๊นะฮะมีหนังสือของเอ่อเรื่องรักของบางเราที่คุณโตมรได้พูด
ค่ะ ค่ะ